รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วการตัดกระเพาะเนี่ยมีผลร้ายมากกว่าที่คิดนะคะหนึ่งก็คือคนไข้เนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนจากการตัดต่อกระเพาะตรงนั้นก็ได้นะคะสองก็คือคนไข้เนี่ยจะมีโอกาสขาดสารอาหารหรือขาดวิตามินบางชนิดที่มันดูดซึมบริเวณกระเพาะ 3 เวลาที่เราอยากกินโปรตีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ร่างกายมันได้โปรตีนสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ถึงเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีกระเพาะหรือว่าสเปซมากพอที่จะกินโปรตีนเหล่านั้นเข้าไปนะคะเราก็จะมีความผอมแบบย้วยๆเนาะอาจจะต้องมานั่งตัดหนังส่วนเกินอีกนะคะแต่ถามว่าถ้ามันแย่ขนาดนั้นทำไมวิธีนี้มันถึงยังมีอยู่ในการแพทย์เพราะว่าจริงๆแล้วการตัดกระเพาะนะคะเขามีไว้สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆนะคะเยอะแบบประมาณ100กิโลขึ้นไปแล้วไม่ตอบสนองต่อทุกการรักษาเช่นออกกำลังกายไม่ไหวคุมอาหารก็ไม่อยู่ซึ่งมันไม่เหมือนเทรนด์สมัยนี้ที่คนเราอ่ะไม่ได้ตัวใหญ่มากเลยนะเอะอะเอะอะก็ตัดกระเพาะตัดกระเพาะหมออาจจะฝากไว้ตรงนี้นะว่าใครที่กำลังศึกษาหรือว่ามองหาเรื่องการตัดกระเพาะอยู่เนี่ยคิดให้ดีๆนะคะว่าเราอ่ะเข้าเงื่อนไขทางการแพทย์ที่แท้จริงแล้วหรือว่าเราแค่อยากตัดเพราะว่าเราอยากผอมลงมันไม่ได้สวยขึ้นขนาดนั้นนะคะใครไหนลองบอกหมอหน่อยว่ากำลังหาความรู้อยู่แล้วพบข้อดีข้อเสียของการตัดกระเพาะยังไงบ้างแล้วตอนนี้คิดเห็นยังไงบ้างค่ะ